ถ้าจะถามว่าในปัจจัย 4 นั้น อะไรคือสินค้าที่เราต้องซื้อทุกวัน คงจะตอบได้ว่าคืออาหารนั่นเอง นอกจากอาหารจะเป็นสิ่งจำเป็นต่อชีวิตแล้ว อาหารไทยยังได้รับการยกย่องว่าเป็นอาหารที่มีรสชาติอร่อยที่สุดในโลก ผู้คนทั่วโลกล้วนอยากลิ้มลองอาหารไทย และแน่นอนหนึ่งในเสน่ห์ของประเทศไทยที่ชาวต่างชาติหลงไหล เมื่อได้เยี่ยมเยือนประเทศไทยก็คือ การได้ชิมอาหารของไทยนั่นเอง ไม่เพียงเท่านั้น นอกจากอาหารไทยในประเทศไทยแล้ว อาหารไทยก็ยังเป็นที่ต้องการทั่วโลก อุตสาหกรรมอาหารจึงเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่ทำรายได้เข้าประเทศมากมาย การรวมตัวกันเป็น AEC จะส่งผลอย่างไรต่ออุตสาหกรรมอาหาร อาชีพ และงานอันเกี่ยวกับอาหารของคนไทย เตรียมตัวกันไปพร้อมๆกันกับเรา AEC Alert
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ AEC Alert โค้งสุดท้ายสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ เมื่อพูดถึงอาหารไทยแล้วหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า คืออาหารที่อร่อยที่สุดในโลก นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทย นอกจากประทับใจคนไทยที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ประทับใจโบราณสถานโบราณวัตถุ ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามแล้ว สิ่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่หลงไหลก็คืออาหารไทยค่ะและปัจจุบันนี้อาหารไทยรวมทั้งสินค้าอาหารแปรรูป ก็กลายเป็นสินค้าส่งออกที่เชิดหน้าชูตาให้กับประเทศของเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะว่าเมื่อเราเปิด AEC แล้วจะเป็นข้อได้เปรียบหรือเสียเปรียบต่อบุคลากรในวงการอาหาร รวมทั้งสินค้าอาหารแปรรูปของไทย แต่ก่อนอื่นเราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันก่อนกับกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศในช่วง AEC Update ค่ะ
ในกลุ่มอาเซียนพวกเรานะคะในแง่ทรัพย์สินทางปัญญาเรามีการเตรียมแผนว่าในปี 2015 หรือ 2558 เนี่ย เราจะมีการบริการอย่างไรบ้าง ประการแรกนะคะการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า จะต้องให้เสร็จภายใน 6 เดือน หากคำขอนั้นเป็นคำขอที่สมบูรณ์นะคะแล้วในส่วนของเครื่องหมายการค้านี่เองเราจะมีการเข้าเป็นภาคีของที่เรียกว่า Madrid Protocol คือการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าระหว่างประเทศ จะส่งผลทำให้ยื่นคำขอที่ประเทศไทยก็สามารถระบุประเทศในอาเซียนได้ทั้ง 9 ประเทศที่ต้องการจดทะเบียนนะคะในแง่ของสิทธิบัตรการประดิษฐ์เองนะคะเราก็ได้เข้าเป็นภาคีของ PCT ที่จะอำนวยความสะดวกให้ผู้ประกอบการที่เป็นนักประดิษฐ์ทั้งหลายเนี่ยสามารถยื่นขอสิทธิบัตรได้ที่ประเทศไทย แล้วก็ระบุประเทศที่ต้องการได้ในอาเซียนเช่นกันนะคะในส่วนที่ 3 ในแง่ของการออกแบบซึ่งผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าไทยเป็นจำนวนมาก ตรงนี้แล้วก็เตรียมการเข้าเป็นภาคีของ Hague Agreement เพื่อจะให้บริการในการจดทะเบียนคุ้มครองงานดีไซน์ของเราเหมือนกันในอาเซียนนะคะและที่สำคัญอีกประการก็อยากจะบอกว่าเราเปิดเว็บไซต์กันค่ะโดยที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มเรื่องเสนอเรื่องนี้เลยนะคะชื่อว่า ipasean.org ตอนนี้กำลังเริ่มทดลองแล้วนะคะซึ่งจะสมบูรณ์เนี่ยน่าจะในปี 2015 น่าจะสมบูรณ์เต็มเรียกว่าเต็มรูปแบบนะคะหมายความว่าเรานั่งอยู่ที่บ้านเนี่ยก็สามารถจะเข้าไปดูตัวเครื่องหมายการค้า ที่จดทะเบียนในประเทศนั้นๆได้ จะทำให้ผู้ประกอบการไทยเกิดความคิดที่เราจะเอาใช้เครื่องหมายยังไงไปสู่ตลาดนั้นนะคะแล้วก็เครื่องหมายที่จะเหมาะสมกับตลาดนั้นยกตัวอย่างนี้ง่ายๆเป็นต้น การอำนวยความสะดวกอย่างนี้เองค่ะน่าจะเป็นประโยชน์นะคะในแง่ของลิขสิทธิ์เองเนี่ยเราก็จะมีการส่งเสริมเรื่องผลักดันเรื่องขององค์กรจัดเก็บค่าลิขสิทธิ์ณวันนี้เองต้องยอมรับว่าเพลงไทยดังไม่น้อยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เนี่ยการจัดเก็บค่าลิขสิทธิ์เพื่อจะตอบคืนกลับให้กับ นักแต่งเพลงคนไทยนะคะหรือผู้แต่งทำนองในคนไทยก็จะต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงนะคะเราต้องยอมรับว่าณวันนี้เองเนี่ยการพัฒนาด้านทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยก้าวหน้าขึ้นมาเยอะในแง่ของการส่งเสริมมีการสร้างสรรค์เรามีการตกลงว่าเราจะมีมุมห้องสมุด นะคะนี่ที่จะทำในเรื่องของบริการทางด้านสิทธิบัตรในมหาวิทยาลัยดิฉันก็เชื่อว่าสิ่งบริการเหล่านี้เองเนี่ยเป็นการอำนวยความสะดวกเนี่ยให้กับผู้ประกอบการค้านะคะที่จะมีการลงทุนต่อไปในอนาคตส่วนที่2อานิสงส์ที่จะได้ก็คือบรรดานิสิตนักศึกษาทั้งหลายก็จะเกิดหรือนักเรียนจะเกิดความคิดนะคะเกิดการสร้างสรรค์งานก็ต้องเรียนว่าในแง่ของการเตรียมการเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยด้วยทรัพย์สินทางปัญญาไทยเราไม่ด้อยกว่าคนอื่นและในปีหน้านี้ กรมก็มีการเตรียมการแล้วนะคะว่าเราคงจะต้องลงไปสู่ตัวผลิตภัณฑ์ที่จะต้องมาเป็นและได้มาเป็นไอดอลให้กับผลิตภัณฑ์อื่นๆในอาเซียนด้วยนะคะที่เขาใช้ทรัพย์สินทางปัญญาเป็นเครื่องมือและทำให้เขาประสบความสำเร็จค่ะ